เรื่องนี้เป็นตำนานกระซิบในหมู่นักเรียนมัธยมปลายของเชียงใหม่ เรื่องของบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ที่ให้ความรู้ และพรากบางสิ่งเป็นการตอบแทน เรื่องนี้มีชื่อว่า ครูพิเศษ เมกำลังจะหมดหวัง การสอบแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยใกล้เข้ามาทุกที แต่ผลการเรียนของเธอก็ยังไม่ดีขึ้น ความกดดันจากพ่อแม่และความฝันที่จะเข้าคณะแพทยศาสตร์กำลังจะพังทลายลง จนกระทั่งเธอได้ยินข่าวลือ เกี่ยวกับบ้านวิชาการ มันเป็นโรงเรียนกวดวิชาที่ลึกลับที่สุด ไม่มีป้าย ไม่มีโฆษณา ไม่มีเว็บไซต์ เป็นที่รู้จักกันปากต่อปากในหมู่นักเรียนหัวกะทิเท่านั้น ว่ากันว่า ใครก็ตามที่ได้เข้าไปเรียนที่นั่น จะกลายเป็นอัจฉริยะในชั่วข้ามคืน มันแปลกๆนะเม ฝน เพื่อนสนิทของเธอเตือน ไม่มีใครเคยเห็นหน้าครูเลยด้วยซ้ำเหมือนเป็นบ้านผีสิงมากกว่าโรงเรียน แต่เมไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เธอสืบเสาะจนเจอที่ตั้งของมัน เป็นบ้านไม้สักทรงล้านนาหลังใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในซอยอันเงียบสงบหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เธอรวบรวมความกล้ากดกริ่ง มีเพียงเสียงตอบกลับมาจากอินเตอร์คอมเก่าๆ ด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งและไร้อารมณ์ บอกให้เธอเข้ามาได้ ภายในบ้านนั้น มืดและเย็น มีกลิ่นเหมือนกระดาษเก่าๆและฝุ่น ผู้ช่วยที่ดูซีดเซียวคนหนึ่งนำเธอไปยังห้องเรียน มันเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่าง มีเพียงโต๊ะเก้าอี้ไม้เก่าๆ ตั้งเรียงกันอยู่สิบกว่าตัว และมีนักเรียนคนอื่นๆ นั่งรออยู่ก่อนแล้ว ทุกคนดูจริงจังและไม่พูดไม่จา กฎของที่นี่มีข้อเดียว ผู้ช่วยบอก เมื่อการสอนเริ่มขึ้น ขอให้ทุกคนหลับตา และรับความรู้ที่ครูจะมอบให้ ห้ามลืมตาเด็ดขาด แล้วไฟในห้องก็ดับลง ทิ้งไว้เพียงความมืดสนิท ทันใดนั้น เมย์ก็ได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงกระซิบที่แหบแห้งเหมือนใบไม้แห้งเสียดสีกัน เสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทุกทาง จากผนัง จากเพดาน มันไม่ได้สอน ไม่ได้อธิบาย มันเพียงแค่เอ่ยถึงสูตรคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน วันเดือนปีในประวัติศาสตร์ โครงสร้างทางเคมี และในขณะที่เสียงนั้นกระซิบ ความรู้เหล่านั้นก็ปรากฏขึ้นในหัวของเมย์เองราวกับมีคนกำลังดาวน์โหลดข้อมูลใส่สมองของเธอโดยตรง มันทั้งน่าอัศจรรย์และน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน เมื่อคลาสจบลง เมย์รู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง แต่ในวันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน เธอกลับสามารถตอบคำถามที่ยากที่สุดของอาจารย์ได้อย่างง่ายดาย ผลการเรียนของเธอพุ่งทะยานขึ้นจนทุกคนต้องตกตะลึง เมย์กลับไปเรียนที่บ้านวิชาการทุกสัปดาห์ เธอกลายเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในโรงเรียน แต่ในขณะเดียวกัน ตัวตนของเธอก็ค่อยๆจางหายไป ฝน เพื่อนสนิทของเธอคือคนแรกที่สังเกตเห็น เมย์เลิกหัวเราะ เลิกฟังเพลง เลิกดูหนัง เธอไม่สนใจอะไรอีกต่อไปนอกจากหนังสือเรียน แววตาของเธอที่เคยสดใสบัดนี้กลับว่างเปล่า และเธอพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบไร้อารมณ์ เหมือนหุ่นยนต์ บ่ายวันหนึ่ง ขณะนั่งเรียนอยู่ข้างๆกัน ฝนก็สังเกตเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ที่หลังต้นคอของเมย์มีรอยด่างสีดำจางๆปรากฏขึ้น มันมีลักษณะเหมือนรอยหมึกที่ซึมอยู่ใต้ผิวหนัง ฝนรีบทักเพื่อน แต่เมย์กลับเพียงแค่ยกมือขึ้นลูบเบาๆอย่างไม่ใส่ใจ คงจะแพ้อะไรสักอย่างมั้ง แต่ฝนรู้ว่ามันไม่ใช่ เธอเริ่มสังเกตเห็นว่า นักเรียนอัจฉริยะคนอื่นๆในโรงเรียนที่มีข่าวลือว่าไปเรียนที่บ้านวิชาการเหมือนกันนั้น ก็มีรอยด่างสีดำที่หลังคอ ในตำแหน่งเดียวกันเป๊ะทุกคน ด้วยความเป็นห่วงเพื่อนจนสุดหัวใจ ฝนตัดสินใจแอบตามเมย์ไปที่บ้านหลังนั้นในตอนค่ำ เธอแอบย่องไปที่หลังบ้าน แล้วเจอกับหน้าต่างบานหนึ่งที่ปิดไม่สนิท เธอค่อยๆแง้มมันออก แล้วมองเข้าไปในห้องเรียนที่มืดมิด ภาพที่เห็นทำให้ฝนแทบจะหยุดหายใจ นักเรียนทุกคน รวมทั้งเมย์ กำลังนั่งตัวตรงนิ่ง หลับตาพริ้ม เหมือนตุ๊กตากระเบื้อง เสียงกระซิบที่แหบแห้งนั้นก็ยังคงดังอยู่ แต่ที่น่าสยดสยองคือ ที่มุมห้องที่มืดที่สุด มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ เป็นเงาที่ดำสนิทกว่าความมืดรอบๆ มีรูปร่างคล้ายคนแต่ไม่มีหน้าตา และจากเงาร่างนั้นก็มีสายยารางสีดำคล้ายควันบุหรี่ ยืดยาวออกมา เชื่อมต่อเข้ากับรอยด่างที่หลังต้นคอของนักเรียนทุกคน มันไม่ใช่การสอน มันคือการสูบฉีด ครูในเงาตนนั้นกำลังสูบเอาตัวตน ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของเด็กๆออกไป แล้วเติมความรู้ที่แห้งแล้งและว่างเปล่ากลับเข้าไปแทนที่ หกเดือนต่อมา เมย์สอบติดคณะแพทยศาสตร์อันดับหนึ่งของประเทศได้สำเร็จตามที่ฝัน ที่งานเลี้ยงฉลองความสำเร็จ เธอนั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะและคำยินดีของญาติพี่น้อง ใบหน้าของเธอเรียบเฉย ดวงตาว่างเปล่า เธอกลายเป็นผลผลิตที่สมบูรณ์แบบ เป็นเครื่องจักรแห่งความรู้ที่ไม่มีหัวใจ ฝนยืนมองเพื่อนรักของเธอจากมุมห้อง น้ำตาไหลอาบแก้ม ทันใดนั้น เมย์ก็หันหน้ามาทางเธอช้าๆ การเคลื่อนไหวนั้นทำให้ฝนมองเห็นรอยด่างสีดำที่หลังคอของเมย์ได้อย่างชัดเจน และในเสี้ยววินาทีนั้น ฝนเห็นว่า รอยด่างนั้นมันกำลังเต้นตุบๆ เหมือนหัวใจ บ้านวิชาการได้สร้างอัจฉริยะขึ้นมาอีกหนึ่งคน และชื่อเสียงของมันก็กำลังจะดึงดูดเด็กหนุ่มสาวผู้มีทะเยอทะยาน ให้เดินเข้ามาเป็นนักเรียนในรุ่นต่อไป